สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับโปรแกรมบำรุงรักษานานถึง เจ็ด ปี ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สนับสนุนโดย Dip ซี บี ดี โปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงเมื่อสั่งซื้อชุดเริ่มต้น oil หนึ่งขวด gummy สามซอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือแคปซูลหนึ่งกระปุก บวก gummy สามซอง เลือกสูตรได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี Dip Toiletry Bag มีจำนวนจำกัด ซึ่งมีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไลน์แอด Dip Jackie และ คิว อาร์ Code ด้านหน้านะครับคุณผู้ชม สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ใกล้ที่จะถึงเทศกาลแห่งความสุขแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวช่วยสุขภาพบุคคลที่คุณรักนะ อย่าลืม oil หนึ่งขวด gummy สามซอง แคปซูลหนึ่งกระปุก gummy สามซองนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีอ่าเป็นทางด้าน Dip Toiletry Bag ฟรีนะครับหนึ่งใบนะครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปว่ากันถึงประเด็นที่ทุกคนก็เฝ้าติดตามนะ โดยเฉพาะยิ่งแฟนลิเวอร์พูลเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซักก็เรียบร้อยไปแล้วเข้ารับการผ่าตัด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ฟูแล่มเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของฮิเมเนส แล้วก็ฟุตบอล ชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาหรือว่า แอฟคอน สองพันยี่สิบห้า อียิปต์ชนะ ซิมบับเว สองต่อหนึ่ง ซิมบับเวนำก่อนในครึ่งแรก อียิปต์มาแซงคืน ในครึ่งหลังจากมามูดและฮีโร่ของพวกเขาโมซาลาห์ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาให้อียิปต์เก็บ สาม คะแนนแรกได้ครับก็สอแววว่าจะอยู่ยาวนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์ทวีป ส่วนที่พักยาวนะครับคงจะเห็นใจไปกันเมื่อวันเสาร์นะครับเป็นภาพการที่อเล็กซานเดอร์อิซักทำประตูได้แต่โดนมิกกี้ฟานเดอร์เฟนพุ่งเข้ามาเสียบขาคู่เลย แล้วก็ไปเสียบขาที่เขายิงประตูแล้วนะครับคือขาซ้าย ก็ยังผลให้ทุกคนก็คาดการณ์ไปต่างๆนานาซึ่งล่าสุดสโมสรลิเวอร์พูลแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในเว็บไซต์ของสโมสรว่าอเล็กซ์อิซักเข้ารับการผ่าตัดลุล่วงไปด้วยดีนะครับและ ผ่าตัดที่ไหนผ่าตัดที่ข้อเท้าและกระดูกน่อง หักนะครับคือคือภาษาแพทย์เขาบอกว่า fibula กระดูกน่อง fracture ก็คือ broken นะครับเป็นคำเดียวกันก็คือหักมันก็เป็นเป็นส่วน ด้านล่างของขา lower leg อย่างที่เป็นข่าวนะครับก็ ใช้เวลาพักฟื้น สี่ถึงหก สัปดาห์ หมายถึงว่า กระดูกจะเชื่อมติดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ เตรียมที่จะเขาเรียกว่าฟื้นฟูสภาพร่างกาย rehability ของอเล็กซานเดอร์อิซักเพราะฉะนั้นจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนแน่ๆที่จะต้องใส่รองเท้าพิเศษหุ้มใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องกายภาพบำบัดเนี่ยต้องรอหลังจากผ่านไปสี่สัปดาห์เขาบอกว่ากรอบเวลาเนี่ยผมเช็คกับทาง ทีมแพทย์นะเขาบอกว่า สี่ถึงหก แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการ ทำกายภาพบำบัดแล้วก็ซ้อมน้ำหนักเล่นลงเท้าอะไรต่างๆเพื่อเรียกฟิตเนสเนี่ยรวมๆเวลาแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสามเดือนครับ สามเดือนบวก สามถึงหก เขาพูดอย่างนี้เลยถ้ากระดูกเชื่อมติดเร็วก็ยิ่งดีเพื่อเขาอายุยี่สิบหกปีเองเพราะนั้นแฟนลิเวอร์พูลก็จะไม่เห็นอีซักไปอีกอย่างน้อยๆเนี่ยสามเดือนแน่ๆก็เอาเป็นว่า เริ่มสัปดาห์นี้พักฟื้นละหนึ่งสัปดาห์นะครับบวกอีกสามอ่ะปลายเดือน เร็วสุดคือปลายเดือนมกราคมลง กายภาพบำบัดและน่าจะลงซ้อมลงน้ำหนักเท้าอะไรก็ว่านไปตามกระบวนการตามโปรแกรมนะครับก็กุมภาทั้งเดือนมีนาทั้งเดือน นู่นแหละเมษา อย่างเร็วสุดคือเมษายนน่าจะกลับมาลงสนามสำหรับอเล็กซานเดอร์ อิซัคเพราะฉะนั้น เเรื่องนี้แฟนลิเวอร์พูลก็โดยเฉพาะสโมสรกับนักเตะที่เป็นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย ก็ต้องทำใจอาการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วมันคาดไม่ถึงคราวนี้เราไปดูสถิติการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับจาก Transfermarkt ซึ่งเขา ได้ทำสถิติเอาไว้ค่อนข้างละเอียดอยู่นะ ก็ อ่ะคุณผู้ชมดูนะ จริงๆตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด แล้วตั้งแต่สมัยอายุสิบ สิบหก ปีไล่มาแต่ก็นิดๆหน่อยๆจิ๊บๆย่อยๆ ห้าวันสิบวันครึ่งเดือนหนึ่งเดือนเต็มที่ไม่เกินไม่เกินเดือนแต่นานสุดเนี่ย ผมทำวงกลมสีแดงไว้เมื่อสองฤดูกาลที่แล้วต้นขานะกับนิวคาสเซิล แล้วก็ทีมชาติสวีเดนพักไปสิบเจ็ดนัดแน่ๆแต่หนึ่งร้อยเจ็ดวันเนี่ยคือไม่ได้ลงสนามนั่นคือนานสุดของเขาก็ประมาณสามเดือนกว่านี่ก็เท่ากับว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักที่สุด ต่อจากนิวคาสเซิล ยูไนเต็ด กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เมื่อช่วงที่ผ่านมาต้นฤดูกาลที่หลังจากที่ย้ายมาก็สามวัน สองอาทิตย์อะไรเงี้ยสิบห้าวัน ประมาณนี้นะครับแต่ดูตัวเลข อาการบาดเจ็บที่หนักสุดก็คือนิวคาสเซิล ต้นขาหนึ่งร้อยเจ็ดวัน แต่คุณผู้ชมสังเกตดูอาการบาดเจ็บข้อเท้ากล้ามเนื้อท้อง โคนขาหนีบ กล้ามเนื้อขาด้านหลังกระดูกเท้าแตก นะหัวเข่าแขนหัวไหล่โอ้โหฟกช้ำดำเขียวมีหมด สิริขออภัยครับรวมเนี่ยครับ เอ่อ ไม่ได้ลงสนามเนี่ยเห็นไหม ก็นานสุดก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดวัน สิบเจ็ดเกม คราวนี้ข่าวพออีซักเนี่ยเริ่มมีข่าวว่าเจ็บข่าวสูตรก็มาแล้วเรื่องของการซื้อนักเตะมาเสริม ก็คืออองตวนเซเมโยเมื่อวานผมพูดไปแล้ว ก็รอดูนะครับรอดูทิศทางข่าวว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเซเมโยเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นริมเส้นปีกเล่นได้ซ้ายขวาได้หมด เล่นแทนกักโปได้เล่นแทนซาร่าได้แต่ว่าอีซักก็คือเบอร์เก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เบอร์เก้าของลิเวอร์พูลที่ฟอร์มร้อนแรงก็คือเอกิติเก้ยิงประตูต่อเนื่อง นะถามว่าเป็นการซื้อถูกจุดไหม แน่นอนเป็นเป็นการซื้อที่เอามาแทนค่าฉีกสัญญา สิบห้า ล้านปอนด์เป็นการซื้อที่เอามาแทนตัวรุกเพิ่มตัวรุกแต่ ปัญหาเร่งด่วนของลิเวอร์พูลตอนนี้ ไม่ใช่แค่เสียอีซักไปคนเดียวในช่วงเวลาสามเดือนที่จะมาถึง เกมรับลิเวอร์พูล ถ้าดูจากการเล่นกับสเปอร์นะสิบสเปอร์เหลือสิบคนลิเวอร์พูลยังโดนตีไข่แตก เหลือเก้าคนก็ งนไปเอ็นไปเอียงมาสเปะสปะ มั่วซั่วไปหมดเล่นบอลตัวผู้เล่นมากกว่าเขาสองคนแต่กลับไม่สามารถจะ control เกมได้ ก็ก็นี่เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลที่มันเกิดขึ้นในเรื่องการป้องกัน มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย <coughs> ถ้าข้างหน้าไม่ช่วยมิดฟิลด์ไม่ช่วย <coughs> กองหลังก็เหนื่อยแต่คุณผู้ชม ปัญหาหลักๆตอนนี้มันคือการป้องกันในพื้นที่สิบแปดหลากรอบสิบแปดหลาลูกตั้งเตะลูกครอสด้านข้างเนี่ย คือในเกมเกมหนึ่งเนี่ยคุณต้องเจออยู่แล้วถ้าเขาไม่มาถึงเส้นหลังเขาโยนจากแดนหลังมาล่ะ ใช่ไหม การป้องกันตรงเนี้ยและการเล่นบอลจังหวะสองลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะ ใช้คำว่าเปราะบางเพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อถูกจุดหรือไม่เรื่องมาร์คเกฮีทุกคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไม ไม่เอามาให้ได้ตั้งแต่ซัมเมอร์เอาโอเคแต่ตอนเนี้ย ทีมคริสตัลพาเลซต้องใช้คำว่ากำลังจะแตกแล้วเพราะโอลิเวอร์กาสเนอร์ไม่ต่อสัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ต่อสัญญามาร์คเกฮี จะไปจะอยู่จะไปเนี่ยกาสเนอร์ก็ ก็คงทำอย่างมืออาชีพนะ มกราคมจะล้างไว้ได้หรือเปล่าเพราะพาเลซเองก็ต้องขายแหละเอาตังค์นี่ไม่งั้นก็เสียฟรี ยี่สิบสามสิบ ล้านเนี่ยต้องมี ก็ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลจะมองเรื่องนี้อย่างไรทีมหลังบ้านริชาร์ดฮิวส์รวมทั้งเจ้านายของเขาคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและก็แน่นอนอาร์เนอร์สล็อตซึ่งถือว่าเป็นโค้ชที่ต้องทำงาน เพราะนั้นเรื่องของเซเมนโย ถามว่าซื้อมาแทนดีไหมดีแล้วกองหลังล่ะเซนเตอร์ฮาฟตอนนี้มีสองคนหลักๆเลยนะ ก็คือโกนาเต้กับฟันไดแล้วถ้าสองคนนี้อ้าวไม่ได้แช่งนะแต่ว่าฟุตบอลมันมีสิทธิ์บาดเจ็บได้แล้วถ้าสองคนคนใดหนึ่งบาดเจ็บแล้วคุณลิเวอร์พูลจะทำไงเลโอนี่เนี่ยก็พักไปทั้งฤดูกาลอยู่แล้ว คุณเจ้าโจโกเมสซึ่งสามวันดีสี่วันไข้ อันนี้ก็เป็นปัญหาของทีมหลังบ้านที่ก็ต้องโดนวิจารณ์นะสำหรับไม่ซื้อกองหลังนะครับแล้วไม่ซื้อกองหลัง ไปซื้อนักเตะอายุสิบแปดเป็นดาวรุ่งของอิตาลีแต่ขายดาวรุ่งของตัวเองคอนซ่าออกไป ซึ่งคอนซ่าเข้าระบบไหมรู้จักระบบเป็นทีมแชมป์ อาจจะยังไม่ชัวร์แต่คุณมั่นใจกับเลโอนี่ขนาดนั้นเลยอ่ะจริงป่ะอันนี้พูดกันโดยหลักตรรกะเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันไม่มี มันก็มันมันจบไปแล้วเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทีมหลังบ้านจะต้องโดนวิจารณ์เรื่องไม่ซื้อกองหลังซึ่งเป็นปัญหาหนักและการขาดอีซักก็อาจจะทำให้เรื่องของเกมรุกดูเบาๆลงไปเพราะเขาเริ่มที่จะยิงประตูได้แต่ก็นั่นแหละการได้เซเมนโย ดีไหมก็ดีในเรื่องเกมรุกแน่เพราะนั้นถ้าไม่คิดมาก ลิเวอร์พูลก็ต้องเล่นบอลแบบ เดินรถทางเดียวคือ one way ให้ได้แบบแมนซิตี้ control เกมให้ได้ทั้งหมด ไม่ให้กองหลังต้องเป็นภาระ แล้วยิงประตูให้มากกว่าเสียประตูแค่นั้นพอครับคิดแบบนี้ เพราะผมดูแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้เนี่ยกองหลังเสียประตูทุกนัดแหละ ยากที่จะ clean sheet นะครับอ่ะก็รอดูข่าวเซเมโยกันแล้วกัน ส่วนจังหวะฟานเดอร์เฟนควรโดนไล่ออกไหมเนี่ย เห็น บี บี ซี เขาทำข่าวว่าจังหวะที่ไปเสียบ อีซักจนถึงเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเนี่ย ผมว่า พูดแบบแฟร์ๆนะ ฟุตบอลมันเป็นกีฬาปะทะ ผมว่าเขาไม่ได้ไม่ได้จะไปตั้งใจทำร้ายหรอกเขาก็พุ่งบล็อกพุ่งเสียบ แต่ว่ามันอาจจะดูดูดูแรง แต่ก็คือ ก็เป็นไปตามเรื่องของ การเป็นนักเตะกองหลัง ซึ่งก็ต้องเล่นหนักอยู่แล้วนะก็คงไม่ได้ไปตั้งใจที่จะไปทำให้อีซักมันกระดูกน่องแตกนะฮะกระดูกน่องแตกอ่ากระดูกน่องหักขออภัยตรงตรงใกล้ๆข้อเท้านะก็ ก็ไม่ควรโดนไล่นะเออโดนใบเหลืองก็โอเค อ่ะบรูโน่แฟร์นันเดียง ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนก็ยังไม่มีการพูดถึง แต่ว่าวันศุกร์นี้แมนยูจะเจอกับนิวคาสเซิลใครจะเล่นแทน คอบบี้เมนูเจ็บน่องแต่ไม่ได้หนักนะ กลับมาหรือยัง เพราะในเมื่อรูเบนอโมริมบอกว่าคอบบี้เมนูต้องแย่งกับบรูโน่แฟร์นันตอนนี้ ถ้าหายก็ต้องลงแล้วนะ คู่กับกาเซมิโร่ไปเลย อ่ะก็ เราก็หาตัวแทนคอบบี้เมนูเนี่ยผมว่าก็เหมาะดีนะ เหมาะดี คู่กับกาเซมิโร่ลองดูไงก็ต้องให้เล่น หรือ อูกาเต้กับมาติเนสลิซานโดมาติเนสเนี่ยเขาเคยเป็นมิดฟิลด์มาก่อนคุณผู้ชม สมัยเล่นอาแจ็กซ์เนี่ยปีแรกที่ย้ายมาเนี่ย เอริกเทนฮากจับเขาเล่นกองกลางนะก่อนที่จะขยับมาเล่นเซนเตอร์ เพราะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเป็นกองกลางเขาพอเล่นกองกลางเนี่ยหนึ่งเล่นมีลูกหนักสองเขาออกบอลได้ พักบอลออกบอลสร้างจังหวะของเกม ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ จุดเด่นของเขา การเปิดบอลยาว ถ้าเขา drop ลงมา ด้านล่างมาเล่นยืนหน้าเซนเตอร์เนี่ยเขาวางบอลข้างบนได้วางบอลหลังลายได้ลิซานโดมาติเนสเคยวางหลังลาย assist มาแล้ว คือไม่ใช่ว่าไม่ได้ อาจจะไม่ได้ว่าแม่นเหมือนบรูโน่อะไร แต่ผมว่าเขาน่าจะ ทำในสิ่งที่มันเล่นไปตามธรรมชาติของของของมิดฟิลด์ตัว จังหวะเบอร์แปดตรงเนี้ยนะหรือเบอร์หกก็แล้วแต่ ผมว่าได้ อูกาเต้ ตำแหน่งก็จะใกล้ๆกับกาเซมิโร่อ่ะใช่ไหมอูกาเต้ก็ยังไม่ค่อยชัวร์ถ้าถามผมมาติเนสชัวร์กว่าลิซานโดมาติเนสชัวร์กว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับอมริมอีกคนนึงแต่ว่าโอกาสอาจจะยากหน่อย ลูกชายของดาเรนเฟลตเชอร์คือแจ็คเฟลตเชอร์เขาอายุ สิบแปดย่างสิบเก้าเป็นสกอตนะพ่อสกอตแต่ว่าติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า แจ็คเฟลตเชอร์นี่ก็คล้ายๆกับ กาเซมิโร่ในมุมที่สร้างจังหวะเกมได้สั้นยาวได้หมดนะและเป็นนักเตะที่ถือว่าพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆแค่แค่มีประสบการณ์น้อยแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเทียบเป็น สาม คนเนี่ย ตอนนี้คอบบี้เมนูหรือลิซานโดมาติเนส ก็เป็นไปได้ นะ เพราะเขาเล่นทางซ้ายพอดี กาเซมิโร่ขวาก็ มันก็ถือว่า area ทางซ้ายเขาก็ช่วยลุคชอช่วยดอกัวอะไรได้ก็แล้วแต่ถ้าจะเล่นหลังสามนะเพราะนั้นนี่ก็เป็นปัญหาที่เดี๋ยว วันศุกร์นี้ Boxing Day มีคู่เดียวตอนตีตีสาม ก็แมนยูเจอกับนิวคาสเซิลก็คงจะได้เห็นว่ารูเบน อโมริมจะเลือกใครแทนบรูโน่แฟร์นันด์ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของคลิปในวันนี้ ก่อนจะลาจากกันนะครับ ดิฟ ซี บี ดี คุณผู้ชมอย่าลืมตัวช่วยเพื่อสุขภาพ ไลน์แอดดิฟ Jackie เข้าไปปรึกษาและสั่งซื้อได้ แล้วก็หาของขวัญให้กับคนที่คุณรัก วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครั้งแรกกับปาร์ตี้เชียร์บอลบนจอยักษ์ ริมชายหาด Monomax Premier League Watch Party on the Beach รวมพลแฟนบอลเชียร์ทีมโปรดลิเวอร์พูลพบวูฟแฮมตัน ภายในงานเตรียมพบกับสุดยอดนักเตะระดับตำนานอย่างสตีฟแม็กมานามานแบบใกล้ชิด
สวัสดีครับ Thailand. This is Steve McManaman. I've got some exciting news to share with you. I will see you all very soon in Thailand at Monomax's Premier League event, the first ever watch party on the beach. Hopefully, the game will be fantastic and we'll have a wonderful evening together, sharing lots of stories and fun times. Anyway, hopefully, I will see you all very, very soon. See you, Monomax. See you in Thailand. See you at Pattaya. Happy Christmas, everybody.
พร้อมมันกับคอนเสิร์ตก่อนเปิดศึกกับดีเจอราในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ หกโมงเย็นเป็นต้นไป ณ ชายหาดพัทยากลาง แมตช์เดือดส่งท้ายปี งานนี้ที่คุณห้ามพลาด
Baby, give it to me one shot จะพลิกชะตาชีวิตให้ one shot แค่เพียงครั้งเดียวขอทำให้โลกได้จดจำ ที่กลายมาเป็นตำนาน
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Monomax Sport.